วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดประวัติของตั๊กแตนชลดานะคะ สาวสวยเสียงใสเมืองย่าโมค่ะ ที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กนะคะ เรียกได้ว่าเอาจริงๆเรื่องนี้เป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วงการเพลงลูกทุ่งไทยนี่คือสั่นสะเทือนเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ตั๊กแตนชลดาเนี่ยออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ ฟาดกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตาเพื่อนจะพาฉุดลงเหวเนี่ยคือช่วยดูบ้างอะไรเป็นอะไร ซึ่งทำให้โพสต์ของตั๊กแตนในครั้งนี้ค่ะ ชาวเน็ตก็เลยไปถล่มด่าจ๊ะนงผณีแล้วก็เอมวิทวัฒน์ทั้งประเทศเลยนะคะ จนจ๊ะทนไม่ไหวออกมาเปิดใจไลฟ์สดค่ะน้ำตาคลอประกาศแตกหักแล้วก็ไม่ขอยกมือไหว้ตั๊กแตนอีกต่อไปแล้วนะคะ จนกระทั่งด้านของตั๊กแตนเนี่ยออกมาไลฟ์สดชี้แจงเหมือนกันค่ะ บอกว่าพี่แตนเนี่ยไม่โกรธเขาหรอก ถึงจะโกรธจะเกลียด ถึงเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตนก็ตามนะ พี่อาจจะมีโกรธบ้างเคืองบ้าง แต่คนเราเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดกันได้ ยิ่งเขาเด็กกว่าเราเนี่ยเราสามารถให้อภัยเขาได้นะ แต่อะไรที่เขารู้ตัวว่าเขาผิดเนี่ยเออมันก็ไม่ต้องแถหรอก คนเราก็แค่ยอมรับมัน ก็แค่ยอมรับมันตรงๆแค่นั้นเอง ก็ฟาดกันไปฟาดกันมานะคะ วันนี้ค่ะเราเลยจะพาไปเปิดประวัติของตั๊กแตนชลดาสักหน่อยค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นซุปตานักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เธอมีเสียงที่ไพเราะ มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจที่สำคัญเธอคนนี้ค่ะ มีพรสวรรค์ทางด้านของการร้องเพลงมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะคะตั๊กแตนชลดาค่ะ มีชื่อจริงชื่อว่าภพพรภาคินนะคะ เดิมชื่อว่าชลดาทองจุนกลางค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ เป็นลูกสาวคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง สี่ คนด้วยกันค่ะ ภูมิลำเนาเนี่ยเดิมทีเป็นคนอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ จบปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์สาขาเอกการสื่อสารมวลชนภาคพิเศษจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ตั๊กแตนชลดาเนี่ยมีความสนใจแล้วก็มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ โดยเธอเองเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ได้ยินคุณแม่เนี่ยร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ สมัยเรียนประถมแล้วก็มัธยมต้นนะคะ เธอเป็นคนที่อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมากๆเลยค่ะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูเนี่ยจึงให้เธอไปเป็นตัวแทนร้องเพลงประกวดค่ะ และพอเธอเนี่ยเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพใช่ไหมคะ เธอก็เลยมีการรู้จักกับการประกวดร้องเพลงค่ะ จนได้มีเพลงเป็นของตัวเองกับการประกวด First Stage Show ก่อนที่เธอจะเริ่มฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ จนเป็นนักร้องมืออาชีพค่ะ เลยมีการเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยนอกจากเรื่องผลงานที่เรียกว่าโดดเด่นมาตั้งแต่ยุคที่เธอเข้าสู่วงการใหม่ๆแล้วนะคะ เธอก็จะมีการปรับลุคตัวเองให้ดูโตขึ้นดูแบบเซ็กซี่ขึ้นอีกด้วยค่ะ เปลี่ยนลุคแบบว่าสวยแซ่บเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังเป็นสาวรักสุขภาพ ดูแลหุ่นตัวเองจากสาวอวบเนี่ยกลายมาเป็นสาวหุ่นปังหุ่นเป๊ะเลยค่ะ แล้วยังมีธุรกิจเสริมอาหารในเรื่องของการคุมน้ำหนักเป็นของตัวเองอีกด้วยนะคะ ถือได้ว่าอยู่ในวงการเพลงนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีเพลงเพราะมากๆ เพลงหลายเพลงมีชื่อเสียงนะคะ เลยทำให้เธอเนี่ยโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ